ครับวันนี้ผมก็อยู่กับ Beretta เก้าห้าศูนย์ JETFIRE นะครับขนาด หกจุดสามห้า เดี๋ยววันนี้จะมาลองยิงให้ดูด้วยว่า ปืนเล็กๆขนาดนี้ กลุ่มมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ผมจะมาลองให้เขาด้วยว่ามันติดขัดไม่ติดขัดนะครับเจ้าของฝากมาลอง ก็ปืนตัวนี้นะครับปืนลำกล้องกระดกข้อควรระวังก็คือมันไม่มีขอล้าง นะครับเวลาที่เราใส่กระสุนเข้าไป แล้วเราจะดึงออกเนี่ยมันจะดึงไม่ได้นะครับ เราใส่กระสุนเข้าไปเราดึงเคลียร์ปืนเหมือนปืนปกติดึงไม่ได้นะครับเราต้องปลด ลำกล้องเพื่อเทกระสุนออกเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นข้อควรระวังที่ ที่คนที่ใช้ปืน ปืนแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น เก้าห้าศูนย์ นะครับหรือว่า เอ็ม สอง หนึ่ง เอ หรือว่า Beretta Tomcat ต้องรู้ระบบของมันนะครับผมมาลองดูเลย นะก็ ทางเจ้าของก็ให้กระสุนมากระสุนก็ค่อนข้างนานแล้วนะครับแต่ว่าสภาพยังดูดีนะครับ ปืนตัวนี้ ก็สาม สามสิบนะครับประมาณสามสิบปี ห้านัดนะครับเดี๋ยวเราเป้าของเราวันนี้เป็นกระดาษ เอ สี่ แล้วก็พับครึ่งนะครับ ผมใส่ลูกล่อเข้าไปก่อน หนึ่งนัดแล้วก็ ใส่แม็กที่บรรจุกระสุนเต็มเข้าไปนะครับตัวปืนนะครับอยู่งี้ นะครับกดเซฟอ่ะพร้อมครับ ติดขัดแบบสต็อปไปนะครับตัวนี้น่าจะกระสุนไม่แรงพอ นะครับ อ่ะ ยิงได้สี่นัดนะครับเอาอีกนัดละกันนะ มันจะได้เป็นห้านัดนะครับเดี๋ยวดูกลุ่มกระสุนด้วย แรง recoil ก็ นุ่มๆนะครับน่ารักน่ารักนะ หกจุดสามห้า กระสุนแรงดันต่ำอยู่แล้วเดี๋ยวไปดูเป้ากันนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นนัดแรกนะครับนัดแรกเนี่ย มันเบานะครับกระสุนมันเสียงเบาเบามากเลย เกือบผมว่ามันน่าจะเกือบจะด้านแล้วล่ะมันก็เลยลงต่ำนะครับนัดแรกนะครับส่วนสี่นัดก็แรงดีนะครับอยู่ประมาณนี้ ก็นะครับปืนเล็กๆขนาดนี้นะเหมาะกับเป็นปืน backup มากกว่านะครับผม ก็จบการรีวิวสั้นๆนะครับ Beretta เก้าห้าศูนย์ BS JETFIRE หกจุดสามห้า แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ